โอเค วันนี้ผม Bird Basic จะมา พูดถึงเรื่องสายเบส ศูนย์จุดสี่หก ของผมนะครับ คือวันนี้ผมจะมารีวิวพอดีนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนสายตัวนี้พอดี ซึ่งตัวนี้จะเป็น standard ที่ผมใส่มาก็ประมาณ น่าจะอยู่ราวๆสองปีหรือ สองสาม ปีนี่แหละอ่ะประมาณสองปีครึ่งตีไปนะ อ่ะลดลดเบสเลยอึงเกิน นะฮะก็ สายจุด สาย ศูนย์จุดสี่หก เนี่ยก็จะเป็นสายผสมนะครับในเรื่องของตัวที่ อ่าทุกทีเนี่ยจะเป็น standard เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า เอานี้จะเป็น สี่หก หน่อยขึ้นมานิดนึงนะฮะ นิดแบบเขาเรียกว่าให้มัน มีตัวที่เขาเรียกว่าเล่นคอร์ดเล่นอะไรเนี่ยตัวล่างอ่ะจะสำคัญนะ อย่างเงี้ยอ่าเล่นออกมานะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเปลี่ยนให้ดูด้วยเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันครับ โอเคนะฮะ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็ อาจจะ มีเพี้ยนบ้างนะครับ ก็คือในเรื่องของเราเพิ่งใส่สายใหม่ก็นวดสายซะหน่อย ให้มัน เป็นโลหะแล้วมันคลึงๆนิดหน่อยนะ เวลาตั้งนะครับ ผมจะเน้นในเรื่องของตัว ตัว D อ่ะ D อย่างเงี้ย กด D เงี้ยให้มันเท่ากัน นะเนี่ยนะ อาจจะมีบ้าง อ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของตัวเสียงนะครับ ก็คือไม่ได้ปรับแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเฟสกลางหมดนะ อาจจะมีเพิ่มที่ตัวเบสเอานะครับ สายใหม่มันเวลามัน slap ปุ๊บมันจะแหมมันมันจริงๆเลยนะฮะ นะฮะก็ สายหนึ่งจะมีความหนานิดหน่อย แต่ผมมาเล่นเนี่ย โอเคครับ สาย ศูนย์จุดสี่หก ครับ Bird Basic นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ